ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาที่ Tokyo Disneyland นะคะ ช่วงที่พาไปก็เป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ จริงๆก็ดองคลิปไว้ แต่ว่าก็เพิ่งเอามาลง ยังไงก็ลองติดตามดูนะคะ ทีนี้พอเข้าไปก็จะเจอ character นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะสามารถใกล้ชิดได้มากกว่านี้นะคะ แต่พอเป็นช่วงโควิดเขาก็เลยมีการทำข้อกั้นแล้วก็ให้ถ่ายรูปแบบนี้นะคะ อย่างที่เห็นค่ะ และข้างหน้านี้นะคะก็คือปราสาท disneyland ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีผู้คนมาต่อแถวเพื่อที่จะถ่ายรูปปราสาทนี้นะคะเยอะมาก แล้วนอกจากปราสาท disneyland ก็ยังจะมีปราสาทของโฉมงามกับเจ้าชายอสูรอีกด้วย ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายมาค่ะ แต่ว่าเราจะไปถ่ายอย่างอื่นกัน สำหรับใครนะคะที่เคยมาเที่ยวที่ disneyland แล้วนะคะ น่าจะไม่พลาดเครื่องเล่นนี้นะคะ ที่นิยมมากสำหรับเด็ก ซึ่งจริงๆผู้ใหญ่ก็ชอบ เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็เพลินดีค่ะ มันคือ It's a Small World ค่ะ ดูสิคะมันมีเอลซ่าด้วยใช่หรือเปล่า ใช่ แล้วก็แบบเนี้ยคือเด็กจะไม่ชอบได้ยังไงใช่ไหมคะ จริงๆแล้วคือมันดีมากค่ะ ทีนี้มาดู It's a Small World กันอีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะพาไปที่เครื่องเล่นอื่น แล้วก็พาไปดูพาเหรดซึ่งเป็นพระเอกของคลิปนี้เลยค่ะ และใช่ค่ะ พามาล่องเรือค่ะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยที่มาส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยชอบเรือหรือว่า เอ่อ เครื่องเล่นประเภทนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าได้นั่งนะคะ จริงๆเขาจะพาวนรอบๆ แล้วก็เห็นแบบสิงสาราสัตว์ คือมันก็แบบว้าวอะค่ะ จริงๆถ้ามากับเด็ก เด็กก็คงแบบชอบเหมือนอยู่ในสวนสัตว์อะไรเงี้ย จริงๆผู้ใหญ่ยังชอบเลยค่ะ ก็เพลินดีค่ะ ก็น่าไปลองนะคะ ก็แนะนำค่ะ เป็นจุดหนึ่งที่แนะนำ ลองดูสิคะ ก็แบบอย่างเงี้ย คือผ่านแบบซาฟารี แล้วก็แบบนึกถึง Lion King แล้วก็แบบร้องเพลงตาม คือมันจะมีเพลงคลอ แล้วคือแบบ staff เขาก็จะแบบบิว แล้วก็แบบ เฮ้ย นู่นนี่ นู่นนี่ แล้วก็แบบ เฮ้ย เห็นสิงโตไหม เฮ้ย อย่างเงี้ย คือแบบจะ เนี่ย ดูสิคะ เขาบิวขนาดเนี้ยค่ะ จะโดนฮิปโปกินแล้วค่ะ ไม่พอค่ะ มี dry ice ด้วยค่ะ เอฟเฟกต์ก็มาจ้ะ จระเข้อยู่ไหนอะ ไม่มีจ้ะ ฮิปโปโผล่มาจ้ะ อย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ entertain ไปอีกแบบหนึ่ง <chuckles> มาแล้วจ้า พาเหรดที่รอคอยค่ะ เห็นมาไกลๆเลยนะคะว่ามีมิกกี้นำทัพนำขบวนมาเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วคนก็ยังเยอะอยู่ขณะที่ว่าแม้ว่าเขาจะจำกัด คนเข้าสวนสนุกนะ แต่ก็ยังดูแบบเยอะมากอยู่นะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นช่วงที่ยังไม่มีโควิดนะคะ ก็จะมีสตาฟแล้วก็ มีคนที่อยู่ในขบวนพาเหรดที่ออกมาเต้นออกมา entertain อย่างเงี้ย เยอะ กว่านี้นะคะ จริงๆตอนนี้ก็คือไม่มีเลย เพราะว่าอาจจะเพราะด้วยมาตรการการป้องกันโควิดนะคะ ก็เลยเหลือแค่ เอ่อ character ที่อยู่บนพาหนะนะคะ บนยานอะไรต่างๆที่เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันในคลิปนะคะ คือจะได้ยินเสียงรอบข้างนะคะ เป็นเสียง background นะคะ คือคนจะตื่นเต้นกันมากเลยอะ เพราะว่า คือเขา keep character กันจริงๆ แล้วดูเครื่องเล่นหรือว่าพาหนะที่ character ที่เขานั่งอยู่กันเนี่ย คือมันสวยค่ะ คือมันแบบ คือมันดีอะ แล้วคือนี่ก็คือแบบคาวาอี้คาวาอี้ตลอดเวลานะคะ คือแบบไม่ไหวกัน คือถ้าพาเหรดมานี่คือจะตื่นเต้นมากค่ะ คือแบบจะแบบเหมือนโดนดูดโดนกลืนเข้าไปในในพาเหรด คือเราเป็นแบบสาวกดิสนีย์เนาะ ใครที่เป็นสาวกดิสนีย์นะจะเข้าใจความรู้สึกนี้เมื่อได้มาดูพาเหรดที่ดิสนีย์นะคะ และนี่ก็น่าจะเป็น character ที่ใครหลายๆคนชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือ Alice นะคะ Alice in Wonderland หรือว่า Alice ในดินแดนมหัศจรรย์นะคะ ถ้าจำไม่ผิด คือน่ารักมากอะ คือแบบ cast คนมาได้แบบใกล้เคียง character ที่อยู่ในดิสนีย์จริงๆ สีสันสดใสมากจ้า จริงๆแล้วนะคะ ถ้าสังเกตเพลงของดิสนีย์นะ เพลงพาเหรดในดิสนีย์ดีๆเนี่ย จะสังเกตว่าเพลงมันค่อนข้างที่จะสนุกนะ แล้วก็เอ่อคนที่ดูพาเหรดอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเป็นต่างชาติหรือเป็นอะไรก็จะแบบออกแนวแบบ สนุกอะ คือโยกหรือแบบเต้นเบาๆหรืออะไรเงี้ย แต่คือถ้าเป็นญี่ปุ่นนะ คือมันไม่ต้องไม่ต้องพาเหรดอย่างเดียวอะ อาจจะแบบในคอนเสิร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ คือ สนุกสุดญี่ปุ่นยังไงจ๊ะ ตบมือจ้า เหมือนเวลาเชียร์กีฬาก็จะแบบตบมือนะคะ ปอแปะปอแปะ มาแล้วค่ะ นางเอกของขบวนค่ะ มินนี่ค่ะ มินนี่ มินนี่มาแล้ว ต่อมานะคะก็จะเป็นขบวนของเหล่า Princess นะคะ เจ้าหญิงโฉมงามต่างๆ ก็จะมีทั้ง Rapunzel Snow White Cinderella แล้วก็ Aurora นะคะ เจ้าหญิงนิทรา คือแต่ละชื่อเนี่ยอ่านแล้วคือลิ้นจะพันกันจ้า จริงๆใน part เจ้าหญิงนะคะ part โฉมงามเนี่ยก็คือค่อนข้าง เอ่อ เป็นจุด เอ่อ เด่นของขบวนเหมือนกัน แล้วก็ จริงๆเด็กสมัยนี้ไม่น่าจะรู้จัก เอ่อ เจ้าหญิงนิทราเท่าไหร่นะคะ ก็เขาจะไปรู้จักเอลซ่า รู้จักแบบว่า Frozen อะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ว่าที่เรารออยู่เนี่ย เราไม่ได้รอดูเจ้าหญิงจ้ะ เรารอดูปีเตอร์แพนค่ะ อุ้ย เสียงใครร้องเพลงค่ะ <laughs> ก็คือ อ่ะ เสียงดิฉันเองค่ะ ก็ช่างมันค่ะ ก็คือ อ่ะ ต่อมาก็คือเป็นขบวนของโฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะคะ อลังการไม่แพ้กับขบวนก่อนหน้านี้เลยค่ะ สังเกตนะคะ เบลค่ะ สวยมากค่ะ ซึ่งจริงๆ เอ่อ เราเน้นพาเหรดนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ให้เห็นรายละเอียดต่างๆของ เอ่อ ขบวนค่ะ อาจจะไม่ครบทุก character นะคะ ก็ถ่ายมาเท่าที่จะถ่ายได้ แล้วก็ชอบตัวไหนก็ถ่ายมาเท่านั้นแหละ อ่า ประมาณนี้ และสำหรับใครนะที่ชอบดูอะไรที่แบบเรื่อยๆ เปื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ในชีวิตญี่ปุ่นแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ทางช่องของ JOIISU ด้วยนะคะ มาต่อกันด้วยขบวนของหมีภูนะคะ จากที่เมื่อกี้เราเห็นทิกเกอร์ไปนะคะ ก็ตามมาด้วยหมีภู แล้วก็เป็นขบวนหมีภูทั้งหมดเลย ซึ่งคิดว่าคนไทยน่าจะชอบหมีภูเยอะ เพราะว่ามันน่ารัก แล้วก็เมื่อก่อนเนาะ ถ้า ใครที่เกิดทันก็จะเห็นว่าแบบเขาเอา <laughs> เอาการ์ตูนหมีภูเนี่ยมาออกช่องเจ็ด ช่องดิสนีย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อุ๊ยโบกมือด้วย บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า เดี๋ยวฉันจะไปรอดูปีเตอร์แพนค่ะ เมื่อไหร่ปีเตอร์แพนจะมา บ๊ายบายค่ะหมีภู แต่ก่อนที่จะไปดูปีเตอร์แพนนะคะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรกับปีเตอร์แพนขนาดนั้นอ่ะเราจะเห็นมาไกลๆนะคะ หลังหลังโดนัลด์ดักนะคะ จะเป็นเอ่อเบแม็กซ์นะคะ คือเรื่องเนี้ยคือสนุกมาก ใครที่ไม่เคยดูเบแม็กซ์นะคะ แนะนำไปดูเลย เพราะว่าแบบมันดีมาก ทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็เพลงประกอบนะคะ อ่าโบกมือให้โดนัลด์ดักกันไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวตามไปด้วยเบแม็กซ์แล้วจะเป็นอะไรต่อหลังจากนั้นก็ติดตามดูต่อให้จบนะจ๊ะ และใช่ค่ะ ดิฉันคือคนหนึ่งที่ตะโกนเรียกชื่อ <laughs> แม็กซ์นะคะ ชื่อ character ที่ชอบมากในเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งจำไม่ได้เหมือนกันค่ะว่าเรื่องอะไร <laughs> ลืมไปแล้ว แต่คือชอบ character แม็กซ์นี้มากเลยค่ะ คือมันสนุกดีค่ะ มันเป็นเรื่องแบบว่าร้องๆเต้นๆอะไรสักอย่างหนึ่ง และนี่คือขบวนพาเหรดของ Baymax ค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างบนหลังของ Baymax นะคะ ก็คือ character ที่ชื่อว่าฮีโร่นะคะ ซึ่งเอ่อเรื่องนี้ก็คือจะมีกลิ่นอายของความเป็น Family ความเป็น Adventure นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูก็อยากแนะนำให้ไปดูเพราะว่ามันสนุกมาก แล้วก็ยังมีเพลงประกอบที่เอ่อคือมันนะคะ ก็คือเป็นของ Fall Out Boy เป็นคนเป็นเป็นเป็นวงที่ร้องเพลงประกอบ soundtrack เรื่องนี้ ยังไงก็ถ้ามีโอกาสก็ลองไปหาดูกันนะจ๊ะ และในที่สุดก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันสักที ขบวนของปีเตอร์แพนที่เรารอคอยมาถึงสักทีค่ะ ซึ่งถ้าเป็นปกตินะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือขบวนพาเหรดมันเป็นปกติหรือยัง เพราะว่าตอนที่ไปมันยังเป็นช่วงที่ขบวนพาเหรดเพิ่งเริ่มกลับมาหลังจากที่มีการปิดไปเพราะว่าสถานการณ์โควิด ซึ่งที่เห็นจากขบวนนะคะจริงๆปีเตอร์แพนกับเอ่อเวนดี้เนี่ยจะมี ซีนในการบินนะคะก็คือก็คือเหมือนโหนสลิงลงมาแล้วก็แบบบินนะคะลอยเลยแบบ สองสาม รอบอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะคือตรงเนี้ยรอดูตลอดทุกเวลาที่แบบทุกครั้งที่แบบไปดูพาเหรดเป็นซีนที่แบบชอบที่สุดแต่ว่า พอมาวันนี้ก็คือแบบ ตอนที่ไปอ่ะก็คือแบบเฮ้ยช็อก คือไม่บินแล้วเราก็ตะโกนแบบว่าให้บินเฮ้ยบินสิ <laughs> บินแต่สรุปก็คือไม่บินค่ะ พอพาเหรดจบนะคะเราก็ขอมาชิลค่ะขอมาพักผ่อน relax บนเรือค่ะขึ้นมาบนเรืออีกแล้วนะคะแต่ไม่ใช่เรือที่ไปดูซาฟารีนะคะเรือนั่งชมวิวจ้ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาต่อแถวเพื่อที่จะเข้าคิวเล่น Baymax นะคะ เครื่องเล่น Baymax เนี่ยเปิดได้ยังไม่ถึงปีหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดยังใหม่อยู่ เปิดพร้อมๆกับปราสาท เอ่อ โฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะคะ ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่เห็นนะคะใน ในคลิปตอนนี้ก็คือเหมือนแบบ เฮ้ย ทำไมแบบ ค่อยๆวิ่งจัง อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ เอ้ย สนุกหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ลองไปนั่งนะคะ มันเหวี่ยงค่ะ เหวี่ยงในระดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะหัวแอบแบบฟูแบบหัวสะบัดเลยจ้ะ ใช้ได้อยู่ เราก็ยังอยู่กันตรงที่เครื่องเล่น Baymax นะคะ ยังไม่ไปไหนค่ะ <laughs> เพราะว่าอาจไม่ดูหลายๆ หลายๆรอบ เพราะว่าทุกรอบแบบเพลงมันก็จะต่างกันไปนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะ เพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ แต่จะมีภาษาอังกฤษแซมนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ อ่า ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแวะไปเล่นกันนะคะ ขอให้ประเทศญี่ปุ่นเปิดเร็วๆนี้ ทุกคนจะได้มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมาเที่ยว disneyland ค่ะ สุดท้ายแล้วกับเครื่องเล่นของวันนี้นะคะ ก็คือเครื่องเล่น Buzz Lightyear ค่ะ ก็คือเป็นปืนนะคะ เป็นอาร์เคด ก็คือแบบยิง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 เพื่อทำ ทำแต้ม แล้วก็แบบเห็นสีเห็นอะไรก็มันจะเป็นเลเซอร์เนาะ เราก็ไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยเซนเซอร์มันดีหรือเปล่าเว้ย หรือว่าแบบเรายิงไม่โดนหรือว่าอะไรวะ คือแบบทุกครั้งที่ไปคือเล่นแบบแต้มคือจะไม่ได้สูงเวอร์เลยอะ คือทำไมแบบยิงไม่โดนวะอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไงนะคะ ถ้าใครที่ชอบเกมแนวนี้นะ ก็อย่าลืมไปเล่นเครื่องเล่น Buzz Lightyear นะคะ เสร็จจากเครื่องเล่นนะคะ เดินออกมาก็มาเจอกับขบวนพาเหรดนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบ ขบวนปิดแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเดินตามขบวนนะคะ ก็ออกไปไหนไม่ได้อะติดค่ะ จะไปซ้ายไปขวาก็ไม่ได้ค่ะ คนเขานั่งออกันเต็มเลย เราก็เลยต้องเดินตามขบวนไปนะ ก็จะเห็นว่าตอนกลางคืนเขาจะมีการแบบทำเป็น illumination นะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Tokyo Disneyland ในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับขบวนพาเหรดแล้วก็เครื่องเล่นใน Tokyo Disneyland นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์หรือว่า Subscribe นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ